ผม
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ตามระเบียบของการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ปิด การลงคะแนนนะครับสำหรับ การเลือกผู้ใหญ่บ้านบ้าน ศรีสะอาดนะครับตำบลบ้านผือในวันนี้นะครับ หลังจากที่เปิดให้ลงคะแนนมาตั้งแต่ แปดนาฬิกานะครับ ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาตรง ก็ปิดการลงคะแนนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดหีบ นับคะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังเตรียม เตรียมกระดานแล้วก็จัดสถานที่ สักครู่นะครับ แล้วจะเปิดหีบนับคะแนนโดยการนับทีละใบนะครับ ตบมือเฉพาะบัตรใบแรกสองใบสุดท้ายก็พอ เพราะ ถ้าตบมือทุกทุกใบนะครับ เจ้าที่ก็อาจจะเขียนผิดขานผิดนะครับ ให้ให้ขานใบแรกแล้วก็ตบมือครั้งเดียวก็พอ นอกนั้นก็ รับฟังด้วยความสงบนะครับ
พี่ขยับไปนู้นได้ไหม
อ่าได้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 ครับครับผม
กองถ่ายเหรอ
อ่าได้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 ครับผม
ผู้สมัครอีกเบอร์
อีเบอร์อีเบอร์อยู่นะ
เดี๋ยวให้
ไปให้ชุมได้ค่อยบอก
เก้าอี้พอ เออ
โอ้
โทษด้วยไหมเด้อโทษด้วยไหมเด้อ เออ
ตั้งหาก ก็จะเริ่มเลยนะครับ
ขออนุญาตเสียงปรบมือเบอร์แรกกับเบอร์สุดท้ายเนาะสองเบอร์เนาะ นอกจากนั้นก็ขอให้ทุกท่านเงียบๆนะครับ
ตอนนี้ก็คณะกรรมการได้เปิดหีบแล้วนะครับผมในช่วงนี้นะครับจะเป็นการนับนะครับผม
แรกนะครับ บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์สอง
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สอง
ดีสอง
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 ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีหนึ่ง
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 ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
ดีสอง
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสาม
ดีสาม
บัตรเสีย
บัตรเสีย
ตัดมากกว่าหนึ่งจุด ต่อนะครับ ดีสาม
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ใน
ดีสาม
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 บัตรสุดท้ายนะครับ ดีหนึ่ง
การเลือกตั้งก็จบสิ้นลงนะครับผมเบอร์หนึ่งนะครับนายไพรวัลย์ คันธีนะครับ ได้คะแนนนำสูงสุดนะครับผมนะฮะท่วมท้นเลยนะครับผม ผู้ใหญ่
ครับขณะนี้ผลการนับคะแนนนะครับ การเลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีสะอาดหมู่ที่สิบตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับนายไพรวัลย์ คันธี ได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคะแนน หมายเลขสอง นายสุริยันจิตมงคล ได้หกสิบหกคะแนน หมายเลขสามนายโยธินใจบุญ ได้สี่สิบเจ็ดคะแนน ผลการนับคะแนนก็ปรากฏว่า หมายเลขหนึ่งนะครับนายไพรวัลย์ คันธี ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีสะอาด หมู่ที่สิบตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีคนใหม่ ครั้งนี้จะมีผลเมื่อ ท่านนายอำเภอบ้านผือได้มีคำสั่งแต่งตั้ง ครับ โอกาสนี้ก็ ขอให้ผู้ได้รับเลือกนะครับได้กล่าวขอบคุณ ประชาชนครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับผม
ครับ ผม ตื้นตันใจจริงๆครับคะแนนที่ได้ก็คือเป็นคะแนนพี่น้องชุมชนศรีสะอาดของเรา ผม จะพยายาม ทำสุดความสามารถเพื่อพัฒนาชุมชนของศรีสะอาดของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปขอกราบขอบคุณครับ
เอาให้รางวัลเลยครับผมตอนนั้นยืนให้รางวัลนี่เลยครับ ครับผม
อะไรเลยพ่อพ่อเข้ามาอะไรเลย
พวงมาลัยพ่อให้แล้ว
โอ้ เอาค้างไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับผมแป๊บนึงหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
เบียงเบียงค่ะเบียงเบียง
นะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็ถ่ายทอดสดอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ได้ นะครับผู้ใหญ่คนใหม่นะครับผมที่ประจำหมู่สิบนะครับบ้านศรีสะอาดตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับนายไพวันคันธีนั่นเองเบอร์หนึ่งได้คะแนนท่วมท้นเลยครับผมก็คณะกรรมการได้ประกาศแล้วก็ปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมปิดสุดท้ายก็เบอร์หนึ่งอีกโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมนะก็ขอขอบคุณชาวบ้านศรีสะอาดทุกๆท่านนะครับผมที่ให้ ความ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเบอร์หนึ่งนายไพวันคันธีนะครับผมแต่นี้นายไพวันคันธีต่อไปก็จะปฏิบัติหน้าที่อย่างที่พี่น้องไว้ใจ นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผม นะครับมีความรู้สึกยังไงครับผมเชิญเลยครับผม อ่าครับกล่าวอะไรสักนิดหน่อยนะครับผมกับผู้ใหญ่คนใหม่ครับผม อ่ากล่าวหน่อยครับ อ่าผู้ช่วยอยู่ไหนครับผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ช่วยผมขอถ่ายรูป แม่ผู้ช่วย
เชิญครับผม
มาเสยแท้
อ่าผู้ช่วยนะครับจะกล่าวอะไรมั่งครับผมให้กับชาวบ้านศรีสะอาดนะครับในครั้งนี้นะครับผม
ครับขอขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับชาวศรีสะอาดนะครับที่เลือก กลุ่มกับผมเข้ามาทำงานครับจะรับใช้ให้ดีที่สุดครับ
ขอขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม นี่ครับผมแบบหนึ่งโอ้ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับผมขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่นะครับผมนะฮะก็อยากจะออกสื่อเหมือนกันนะครับ
อ่าโอเค
ในครั้งนี้นะครับผมก็ทีมงานข่าวเราประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวส์นะครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้มาลงพื้นที่นะครับวัดศรีสะอาดแห่งนี้การเลือกตั้งนะครับ บ้านศรีสะอาดหมู่สิบได้ผู้แทน ได้ ผู้ใหญ่คนใหม่ นะโอ้โหนะครับผม นิสัยพรรคก้าวไกลนะครับผมนี่ก็คือผู้ช่วยนะครับ
ผู้ช่วยอะไรครับชื่ออะไรครับผู้ช่วย
ผู้ช่วย ชื่ออะไรครับบอกหน่อยครับผม
ทราบชื่อหน่อย
ผมชื่อนายสมรบัวคำครับเป็นผู้ช่วยหมู่สิบ
โอ้ ครับผม
ยินดีรับใช้พี่น้องชาว
อ๋อ อ่า
อำเภอบ้านผือ
ครับผม
ทุกทุกหมู่บ้านไม่ใช่เฉพาะวัดศรีสะอาดนะครับ
สัญญาอะไรไว้ครับผมสัญญา
ครับ
ทุกทุก
อะไรไว้
ครับผมครับผม
พื้นที่
ลองลองพูดผ่านสื่อหน่อยนะครับผมตอนนี้เขาฟังอยู่นะครับผม
ไม่ไม่เอาเอาคนนี้พูดดีกว่า
อ่ะเชิญหน่อย
ยังยังตื้นตันใจอยู่ครับที่สำคัญก็ต้องกล่าวขอบคุณพี่น้องที่
เชิญหน่อยครับผม อากาวนะครับ
ได้มา ในการเลือกตั้งในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับในนามเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต้องกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยทุกๆท่านครับ
เดี๋ยวนะก็ผมก็ขณะนี้ก็ยุติออกอากาศเพียงแค่นี้นะครับผมนะฮะในช่วงนี้ก็ แม่ปิดหีบยังเบอร์หนึ่งเลยเนาะโอ้ ตื้นตันใจนะครับผมนะก็สื่อเป็นกลางนะครับไม่ได้ออกหน้าออกตาเลยครับสื่อก็เป็นกลางนะครับผมก็ยุติออกอากาศเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีเครือพิมายข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวรายงานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ